Daddy
ดีๆพ่อมึง
เธอนะมึงนะอีงามไส้
เออ ได้สิว่าไงคะตัว
ชอบซะอีกร้องเพลงคู่สักเพลงได้ปะ ร้องเพลงคู่สักเพลงได้ไหม นี่ถ้าร้องด้วยกันเนี่ยจะร้องให้เจาะเลย นี่แต่ถ้าไม่หยุดบีบจะถีบให้ร่วงเลยคอยดู ร้องเพลงให้หม่อมฟังร้องเพลงให้หม่อมกับย่าฟังย่าฟัง
พี่ร้องเลย ได้ ฟังค่ะ
ย่าฟังย่าก็ชอบ โอ้ย
มึงก็ลองก่อน
จันค่ะ แม่คนนี้มากับมึงไหม
ผมเป็นใครได้ลูก
ไม่รู้ว่าคุยกับใครไม่รู้คุยคนเดียว อ๋อวิดีโอคอล
เขาวิดีโอคอลอยู่
จันทาลอยแก้มฟ้าเด่น คืนเป็นมองเห็นเย็นตากลางจันคนเก่าเล่าว่า อยากตาทำหน้าสองคน
โอ้ยน้องไม่ได้ไม่หายไปไผ่ลูกอาที่ไหนก่อนได้ไม่ถึงอ้อยก่อนไหนมาไม่น้องก่อนเลยเออตาสายไม่ได้ไหนมา เออเออ
ชวนน้องชมจันเจ้าขาจันจ้าขอข้าวขอแกง
โอ้ยน้องน้องแล้วมันกันไหนแม่น้องใจทำไมตัวที่ไหนน้องใจมาตัวเองน้องมาที่ไหนก่อนเออเออ
เอ้ยเอ้ย
เออเออ
เอ้ย ร้องอะไรไม่รู้เรื่อง มั่วปะเนี่ย
กูไม่เคยมั่วหรอกร้องเพลงอ่ะ
เอาดีๆนี่กูอยู่วังน้อยมานะ
โอ้กูร้องเพลงได้เยอะมากกูพูดเลยในโลกใบนี้มันไม่มีเพลงไหนที่กูร้องไม่ได้เลยนะ
นี่กูจะบอกให้นะกูเนี่ยเด็กวังน้อยนะเฮ้ยวังน้อยเนี่ยคนอีสานเยอะมึงร้องเนี่ยเขาฟังกันรู้เรื่องนะกูบอกเลย
เขารู้
มึงร้องมั่ว
กูไม่มั่วหรอกนะ
ไม่มั่วมึงร้องใหม่แต่โพนไม่ต้องมึงร้องคนเดียวเลยถ้าร้องมั่วกูจะตีด้วยสายไหมนะมา อ่ะมึงร้องมาไม่มั่วมึงร้องมา อ่ะมึงร้องเอามา
มึงไม่มีดนตรีให้กูสักหน่อยไหม
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวกบเสียงมึงหมด
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไปนู่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอามึงร้องมาเดี๋ยวถ้ามั่วนะมึงโดน
เอาเดี๋ยว เก็บก่อน
เร็ว
ฟัง อ้อยเอ้ยพอตั้งไหนทำไมไทยลงแรงเออต้องไทยแล้วมาที่ไทยลงแรง โมท่าเด็กก็แรงลงแรงคนงามเออ
โอ้โห
ตายกันทั้งลาดทรายนี่กูฟังไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียว
ฟังรู้กูร้องน่ะ
เอ้ยไหนไหนเมื่อกี้มึงบอกกูว่าหมดแล้วไง
มึงซื้อไปเถอะมันจะได้ไม่ต้องเดินสงสารมันล้มมันน่ะ
มึงสงสารมันล้ม
เออ
มึงไม่กลัวกูล้มละลายบ้างเหรอ คืนนี้กูจ่ายเท่าไหร่แล้วเนี่ย ถุงเท่าไหร่30 2 ถุง60
<laughs>
พอไหมก็ต้องพอ ไม่พอกูก็ไม่เหลือแล้ว อันนี้นะอันนี้เอาไปลูกเอาไปไปลูกเอาไป
เออ เออ เออเออ
มีอีกไหม เอาอย่างนี้มึงเหลือกี่ถุงมึงเอามาขายกูให้หมดเลย ที่ได้ซื้อมึงทีเดียวเลยโอเคลูกไป
เออเออ
ฮะ
เขาอยากจะได้ของเล่นมึงซะแล้ว
จะเอาอะไรอ่ะจะเอาอะไร อันนี้เอาไหมอันนี้เอาไหมไม่เอา เลือกซะด้วย จะเอาอะไร จะเอาแบบจะเอานี่เอาไป ให้
เออเออเออ
ไปให้นะนี่ให้นะ
ขอบคุณด้วยขอบคุณ
ไปลูกขอบคุณครับเอาอีกไหมเอาอะไรไหม เอา
เอาให้ไปให้ไปให้
มึงเอาไป
เออ
ดึงไปเลยดึงไปเลยดึง มึงพูดดีๆกับกูก็ได้ กูให้มึงดึงมึงก็ดึงจริงจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้วานบอกหม่อมเรียกรถโรงพยาบาลให้กูที เนี่ยวังน้อยใกล้ๆเนี่ยกูเข้าได้ ให้มันไปเลยอ่ะมึงอยากได้ก็เอาไปอ่ะมึงเอาไปมีตังค์กูติดไปไหม
นั่นนะเอา ไหม
เอาไปเอาไป
อันนี้ไหมอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เอาอันนี้ไปด้วย
เออ
คือทุกวันเนี่ยกูเล่นลิเกหาเลี้ยงมึงว่างั้น เอาว่างั้นเลยลูกเมียกูปล่อยมัน มึงก็มีน้ำใจจริงๆ ฟังไว้นะ ฟังไว้นะเองกับข้าฟังไว้นะ มึงกับกูพอกันที หมดแล้วพวกคุณเลยเอาตะคอแทบหลุดหนู
อะไร
หันหน้ามาคุยกัน
ไม่หัน อย่ามาเล่าหรือไอ้หน้าหมา
ฉันรักเธอ
อย่ามารักเลย
นิดนึง
กูไม่ชอบมึงเหมือนจิ้งเหลน
หันหน้ามาคุยกัน
ไป
ไป เร็วไป ไป ไปได้แล้ว มายืนจ้องไม่มีอะไรแจกแมว
ไม่ใช่มัน
หันหน้ามาคุยกัน1 2 3จะหอมแก้มเลย
อ่ะนับ 1
1
3
อ้าว3แล้วไปสิ
2 ไปสิ